เป็นรถที่ผ่านหาดใหญ่
อ๋อ โอเค
ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
ครับ รอคิดเงินก่อนนะ
โอเค ได้มาแล้ว ตีตั๋วรถไฟนะครับ จาก เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวลำโพงไปหาดใหญ่สงขลาพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยว เมย์จะได้เจอแม่ตามที่ คาดหวังไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูเบาะแสกันอีกทีหนึ่งที่สงขลานะครับ ตีตั๋วเรียบร้อย เมย์พร้อมทีมงาน พร้อมมุ่งหน้าสงขลาจ้ะ
วันนี้เรานัดน้องเมย์นะฮะเขาจะเดินทางมา จากพิษณุโลกจะพาไปตามหาแม่ที่สงขลาแม่เขาชื่อชมัยพรนะฮะเข้าไปช่วยลุ้นกันหน่อยนะฮะวันนี้เราขึ้นรถไฟไปเดินทางรถนอนก็เดินทางไกลอ่ะจากนี้ออกจากนี่บ่ายสามกว่าไปถึงนู่นก็ประมาณเช้าพอดีนะครับไปช่วยลุ้นนะครับ
อยากกอด อยากมีความรู้สึก
คิดถึงใครคนนั้น
ที่คนอื่นเขามีมั่งว่าแม่มันเป็นอย่างนี้แม่มันเป็นยังไงอะค่ะ
คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝันใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันพัวเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
ถ้าแม่รู้อยู่ก็ อยากให้แม่รู้ว่า หนูก็ รักแม่ ถึงแม่จะไม่เลี้ยงหนูก็รักแม่ คิดถึงอยากเจอค่ะ
จริงนะ
ถึงแม่ไม่อยากเห็นไม่อยากเจอก็ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเจอแม่สิ่งแรกที่ลูกสาวคนนี้จะทำจะทำอะไรอยากทำอะไร
กอด แล้วก็กราบ แค่นั้นแหละค่ะ
อยากมีแม่คนนี้ดังสักคน เคยรับไออุ่นจากแม่ไหมแม่ทำแม่อะไรเคยไหม
เคยก็ จาก ปู่กับย่า แล้วก็อา
แค่นั้น แค่นั้น
ที่ให้ใช่ค่ะ
แต่แม่จริงๆไม่เคย
ไม่เคย
ไม่ว่าจะเป็น วันนี้ มันจะมีวันนี้ของเราด้วย
ไม่เคยคิดเลยค่ะ คิดว่าไม่มีแล้วด้วยซ้ำไม่ไม่ไม่รู้แล้วด้วยซ้ำว่าแม่คือใคร
ตอนที่ลุงไปบอกว่าลุงตามหาแม่ไม่เจอ ถามจริงๆย้อนไปหน่อยว่าความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็เสียใจกลับบ้านไปร้องไห้
อ่า
<laughs>
ตอนนั้นบอกเชื่อใจลุงแอฟไงลุงแอฟต้องตามเจอแน่ๆก็วันนั้นก็ไปบอกแล้วก็ไม่เจอไงจะเจอได้ไง
เจอเจอได้ลุงแอฟพามานี่นี่ก็น่าจะเจอแล้วแหละ
เนี่ย สู้ๆไหม
<laughs> สู้ค่ะ
คุณแม่ชไมพร ด้วยนะครับว่าตอนนี้ลุงแอปพาลูกสาวมาถึงหาดใหญ่แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีไม่อีกอีกประมาณชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย แม่ลูกจะได้เจอกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะลองลุ้นๆกันหน่อยนะครับช่วยลุงแอปช่วยน้องเมย์ด้วยนะครับอุตส่าห์เดินทางไกลมาพันกิโลนะครับ
โอ้โหพันกิโลจากหัวลำโพงกรุงเทพนะ
ครับผมเก้าร้อยกว่ากิโลนะ
เก้าร้อย
หาดใหญ่ที่ที่ขับรถยนต์มานะแต่เดี๋ยวต้องไปตามอีกนิดนิดหน่อยก็ประมาณพันกิโลไปกลับที่สองพันกว่าแน่ๆนะ ลุ้นด้วยนะครับถึงสถานีหาดใหญ่แล้วเดี๋ยวเราลงก่อนก่อนเนาะ ตอนนี้ รถ กำลังจอดที่สถานีหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราลงไปนะฮะเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อไปหาแม่น้องเมย์นะครับช่วยช่วยลุ้นช่วยช่วยเชียร์กันหน่อยนะครับ ซื้อตั๋วไปลง
ซื้อตั๋วไปลงอย่างเดียวนะโอเคตามนั้น เอาเอาแค่ตั๋วไปลงที่ข้างหน้า
ให้มันลำบากมาดิ ไหนจะมาลำบากแล้วเนาะนะไหนจะมาลำบากแล้วก็ต้องให้มันลำบากหน่อยแม่เขาได้เห็นใจ
ไอ เจ็ดคนนะ
นะเขาได้รักลูกเราเขามากๆว่าโหเดินทางกัน
ได้ได้ ไหนไหน
สองคืนสามวันเนี่ยแล้วต้องขึ้นรถเมล์ไปหาแม่เนี่ยมันลำบากแค่ไหน
อ่าอ่า ได้ได้ได้
นะเขาได้รักลูกมากๆนะน้องเมย์
จ้า
รอรอเดี๋ยวเจอแม่แล้ว ตอนนี้ใกล้เข้ามาทุกทีนะฮะรถตู้นะฮะก็จะเดินหน้าไปที่ นาทวีนะฮะก็ เราจะแวะหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งก่อนนะฮะเพื่อตามหาคุณชมัยพรนะครับ ให้น้องเมย์ตอนนี้น้องเมย์ก็ใจคงจะไม่แพ้ผมหรอก เพราะลุงก็ตุ้มตุ้มต่อมเหมือนกันน้องเมย์ก็น่าจะตุ้มต่อมคิดตอนนี้เป็นไงบ้างลูก ใกล้ถึงบ้านแม่แล้วเนี่ย
<laughs> ก็ยังยังยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ คิดว่าเดินทางเหนื่อยครั้งนี้มันจะคุ้มไหมเนี่ย
คุ้มค่ะ
คุ้มเหรอ
<laughs>
น้องเมย์ก็ยังยิ้มนะแห้งๆอยู่นะฮะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงนะฮะอ่าช่วยลุ้นกันหน่อยเนาะอ่าใกล้แล้วอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับแม่ลูกจะเจอกันแล้วครับ ครับตอนนี้เรานะครับเดินทาง มาถึง
หน้าวัดขุนตัดหวาย
อ่าหน้าวัดขุนตัดหวายแล้วฮะ
ตำบลขุนตัดหวายอำเภอนาวี
อ่าตำบลขุนตัดหวายอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาของเรานะฮะก็เดี๋ยว
นาทวี ใช่
ตอนนี้มันมีเบอร์โทรเดี๋ยวประสานผู้ช่วยผู้ใหญ่นะฮะประสานผู้ช่วยผู้ใหญ่เดี๋ยวให้น้องเต้ยประสานไปว่าเขาจะว่างมารับหรือเปล่าเพราะกี้ได้เบอร์จากก็กับลูกลูกเพจอะ คนชอบดูรายการเราเขา เอาเบอร์ผู้ช่วยมาให้เราที่นี่นะฮะเดี๋ยวน้องเต้ยโทรมาเผื่อเขามีรถมีลาแล้วจะพาเราไปนะ แล้วค่อยนัดแนะเข้าไปข้างในกันนะเดี๋ยวไปนัดแนะกับน้องเต้ยทีน้องเต้ยลองโชว์เลย วันนี้มาจากอ่าวันนี้มามาอย่างเขาเรียกว่ามามา by heart by heart มาแบบสบายๆวันนี้น้องเมย์ทุลักทุเลลูกมาด้วยนะสามีมาด้วยก็เหนื่อยหน่อย เฮ้ยอย่าทิ้งแรงขาเขาอยู่คนเดียว บ้านผู้ใหญ่วิชิตอยู่หลังไหนครับ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่หรือเปล่าครับ อ๋อผมมาจากเพจลุงแอปอีจันมาตามหาคนนะครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่
ผมจะไปบ้านคุณชมัยพรคำศรีลีรักษ์
ชมัยพร
คำศรีลีรักษ์
หมู่โยมหมู่สามเนาะ
หมู่สามเลยครับรบกวนหน่อยนะครับผู้ใหญ่
เอ็มอยู่ตรงไหนล่ะ
เขาอยู่เขาบอกว่าอยู่ทาง ชื่อตู่ครับชื่อตู่บอกอยู่สวนยางเข้ามาเลยทางร้านเฟอร์นิเจอร์หรือร้านขายของชำหลังคาแดงเข้าไปหน่อยนึง ชื่อตู่
ลุงมาอยู่นี่
อยู่ไหมอยู่สิเขาอยู่เขาอยู่บ้าน เขาไม่อยู่นานแล้วไม่อยู่นานแล้ว
อยู่ โต
ผู้หญิงนะครับ
ไม่ค่อยเหรอ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่วะ
ใช่ หมู่สามหมู่สาม
จำไม่พรเหรอ
ใช่ วันนี้ผมขึ้นรถไฟมาแล้วมาต่อรถทัวร์
เอาหลังคาแดงเป็นหลักแล้วกันนะ
อ่าหลังคาแดง
น่าบ้านโอ้นั่นแหละ
แล้วเข้าไปลึกไหมแต่หลังคาแดงเนี่ยเข้าไปลึกไหม
ก็ไป
เข้ามาเท่านี้ได้ไหมจากหน้าซอยเข้ามานี้ได้ไหม
อ่านี้
อ๋อประมาณนี้นะโอ
จาก
เขาบอก
เค
จากนี้
เขาเดินออกมารับได้
ยังยังไม่ให้เขาเดินสิเขา
อ่า
อ่าอ่าเราต้องเดินไปหาหน่อย
เดินมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวลุงไปหาเต้ยอยู่ข้างหน้านะแล้วค่อยว่ากัน
อ่า
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รบกวนเขาได้ยัง
เดี๋ยวก็ก็นั่งเขาให้นั่งเขาเอา
เพราะ นั่งข้างหลังไปด้วยอะไรก็อะไร
นั่งกระบะหลังไปดีกว่า
ได้ได้ได้
ลุยลุย
เออ
บ้านอองแต่ลูกไปส่งแกที่แกมาเลย
ครับตอนนี้ผู้ใหญ่จะให้ประธานสภานะฮะไปส่งเราที่ร้านขายของชำหลังคาแดงก่อนที่จะถึงบ้านของคุณชมัยพรคำศรีลีรักษ์นะฮะเดี๋ยวเรากระทุลักทุเลหน่อยนะเดี๋ยวไปรับข้างหน้าอีกสี่ชีวิตนะครับ
ไปกับลุงแอฟนะ
ไปหมดนะครับ
ผู้หญิงนั้นวันอาวัน
เมื่อกี้เจอผู้ใหญ่วิชิตนะฮะผู้ใหญ่หมู่สามพอดีแล้วเขาบอกว่าบ้านที่เราจะไปเป็นบ้านเช่าเขาก็เลยรบกวนให้ประธานสภาเนี่ยนำเราไปเจ็ดชีวิตนะฮะไป ย่านย่านนั้นเดี๋ยวเราก็ไปตามหาชมัยพรต่อนะครับ เพราะเขาอยู่ตรงที่เขาให้ข้อมูลน้องเต้ยมาว่าอยู่ตรง เข้าไปในซอยร้านขายของชำหลังคาสีแดงเดี๋ยวให้ประธานนะฮะไปส่งนะครับ เดี๋ยวรอทีมมาอีก มาอีกหลายชีวิตเลยครับ อ่าเดี๋ยวประธานรอนี่นะครับนะตรงนี้
ไปแล้ว รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
<laughs> เป็นไงรู้สึกไงเนี่ยใกล้แม่แล้วเนี่ย
ก็ตื่นเต้นหนักกว่าเก่าอีกค่ะ
เราตื่นเต้นเลยเหรอเอ๊ะลุงไม่เห็นตื่นเต้นเลยเราตื่นเต้นได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้สิใจมันวิววิวยังไงก็ไม่รู้
วิววิว
มาเนี่ยเต้ยแล้วน้องเขาตื่นเต้นแล้วเต้ยตื่นเต้นครับเนี่ย
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นเออ
<laughs> อ่ารอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
คำตอบข้างในเป็นยังไงเนาะ
ยังไงถ้าต้องไปสาวเสียงสักแป๊บหนึ่งนะสาวเสียงสักแป๊บหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวก็ไกลนะฮะตอนนี้ มันอยู่ในหมู่สามนี่แหละไม่ไกลนักหนาไม่ไกลเกินรอนะฮะ ตอนนี้นะฮะก็ได้พิกัดแล้วครับอีกห้องแถวนี้ห้องแถวนี้ไม่ใช่นะครับเขาบอกห้องที่สองเขาเรียกอยู่นี่เขาเขาไม่ให้เรียกชื่อตู่นะฮะเขาเรียกชื่อพร เขาเรียกชื่อพรนะฮะคือชมัยพรห้องแถวหลังที่สอง แสดงว่าเป็นห้องหลังเนี้ย ข้างหน้านี่แล้วเจอแล้วครับ สวัสดีครับ